นายกบอกว่า นายกไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องชาวนา นายกอยู่ข้างพี่น้องชาวนา ผมก็เคยถามไปว่าอยู่ตรงไหนของชาวนา อยู่ข้าง อยู่หลัง หรืออยู่บน หัว กันแน่ เพราะกดทุกวัน นะครับ ถ้าอยู่ข้างพี่น้องชาวนาจริงต้องลงมาแก้ไขได้แล้ว
ค่ะนับตั้งแต่ที่ชาวนาเริ่มเคลื่อนไหวมาจนถึงวันนี้เนี่ยตกลงว่ามีมาตรการอะไรที่ช่วยเหลือจนถึงมือชาวนาบ้างหรือยังคะ
ไม่มีเลยครับพี่น้องชาวนาเคลื่อนมาตั้งแต่ข้าวยังไม่แต่งตัวเลย
อืม
2 เดือนกว่าเต็มๆ
ทีนี้ถ้าสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ต่อเนาะเราจะมีการยกระดับในการเคลื่อนไหวอะไรยังไงไหมคะ
ก็มีนะครับมีแน่เพราะตอนนี้พี่น้องชาวนาก็พูดคุยกันแล้วว่าถ้าเกิดไม่มีการมาตรการใดๆมาเยียวยาหรือว่ามาช่วยเหลือพี่น้องชาวนาเนี่ย พี่น้องชาวนาก็คุยกันว่าอาจจะไป ร่วมฟังอภิปรายไม่ไว้วางใจตรงนั้นเลยแล้วถ้าเกิดมันมีเหตุผลจริง อาจจะเปลี่ยนยกระดับจากการเรียกร้องอาจจะเป็น ให้ออกไปเลยได้ครับ เราเรียกร้องเรื่องราคาข้าวมาตั้งแต่เดือนมกรา
อืม
ถามว่าได้คำตอบรับใดๆบ้างไหม เราพาพี่น้องทีแรกเราไปยื่นตามกระบวนการตามกฎหมายตามปกติทุกอย่างเราไม่อยากให้พี่น้องชาวนาไปวุ่นวายบนถนนหรอก เราไปยื่นตามกระบวนการไปยื่นจากผู้ว่า ไปสู่ทำเนียบไปสู่กระทรวงต่างๆ
อืม
เพื่อจะให้แก้ไขจะได้ไม่มีเหตุการณ์บานปลาย เราทำตามระบบไม่ใช่ว่าเราไม่ทำ ในเมื่อเราทำตามระบบแล้วแล้วก็ไม่เคยได้ตอบรับกับพวกเราเลย เราเข้าไปก็หลายครั้ง ประชุมคณะอนุกรรมการก็หลายครั้งอนุกรรมการก็เห็นด้วยตามที่เราไปเสนอก็หลายครั้งแต่พอเข้านบข.นบข.ไม่เคยหยิบที่อนุกรรมการเห็นด้วยไปประชุมกันเลย
อืม
พอนบข.เอาขึ้นมาก็เอาธงตัวเองที่ตั้งไว้ เอามาประชุมกันแล้วก็มาแถลงข่าว เราก็บอกอยู่แล้วว่าตรงนั้นมันไม่ใช่เป้าหมายที่พี่น้องชาวนาเรียก เขาก็ยังจะดื้อดึงอ่ะ
อืม
เขาก็ยังจะดื้อดึงจะดันเอาให้ได้อ่ะคิดดูอ่ะมันคืออะไรกันตอนนี้
อืม คือก่อนหน้าเนี้ยนายกก็เคยโพสต์นะบอกว่าเนี่ยไม่เคยทิ้งเกษตรกรนะดูแลอยู่นะเรามั่นใจกับ คำที่นายกเขาเคยให้ไว้ไหมคะ
ก็เคยดูครับเคยแสดงความคิดเห็นว่านายกบอกว่า นายกไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องชาวนา นายกอยู่ข้างพี่น้องชาวนา ผมก็เคยถามไปว่าอยู่ตรงไหนของชาวนา อยู่ข้างอยู่หลังหรืออยู่บน หัว กันแน่เพราะกดทุกวัน นะครับถ้าอยู่ข้างพี่น้องชาวนาจริงต้องลงมาแก้ไขได้แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งการตอนนี้ที่บางส่วนเกี่ยวแล้วเนี่ย
อืม
เขาก็จะต้องเผาตอซังเขาก็ไม่ให้เผา ไม่มี มาตรการใดๆจะมาช่วย support เขาเลยทำให้พี่น้องชาวนาต้องไปจ้างรถอัดฟางเขาก็เกิดกดดันตัวเองขึ้นมาอีก เขาก็เมื่อวานเนี่ยประชุมกันที่นั่นเขาบอกเลยว่าวันที่1 เมษายนถ้าภาครัฐไม่มีการควบคุมไม่มีการขยายเขาก็จะไม่ฟังแล้ว
อืม
เขาก็จะพร้อมระเบิดเวลาเขาก็จะเผากันหมดเลยทีเดียวแล้วถ้าเกิดเขาเผาทีเดียวพร้อมกันเนี่ยอะไรมันจะเกิดแล้วใส่แล้วไม่ดูแลเนี่ย มันทั้งทุ่งนะครับ
อืม
มหาศาลนะครับ อย่างพี่น้องชาวนาไปเรียกร้อง 11,000 เนี่ย ขอให้มาแทรกแซงเนี่ยเราก็จะอยู่ได้เพราะต้นทุนเรา6,500 ถึง 7,000
ค่ะ
ถ้าตั้งให้เรา10,000เนี่ยความชื้นของเราจะอยู่ที่28 29 30เราก็จะได้อยู่ตันละประมาณ 8,000 กว่าบาท
อืม
8,000 กว่าบาทเนี่ยเราก็เลยทุนเราไปนิดนึงเราก็พอจะ เลี้ยงตัวได้นะครับ